ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาร่วมกันวันนี้นะครับ วันนี้ดีใจได้ยินเสียงแคนมาขอนแก่นได้ยินเสียงแคนมามหาสารคามได้ยินเสียงแคนคราวที่แล้วที่มาอีสานเนี่ย ไปแถวๆขอนแก่นเขาก็จัดงานหมอลำให้ดู แต่หมอลำไม่มีแคน มีอิเล็กโทรน แหมเขาจะร้องเก่งยังไงก็เสียใจเพราะไม่ได้ความรู้สึกว่าต้องมีหมอแคนด้วยครับเป็นสัญลักษณ์ของภาคอีสาน วันนี้ก็มามหาสารคามเลยได้เห็นหมอแคนคนแรกของตั้งแต่มาคราวนี้ดีใจมากเลยครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเราก็เผยแพร่แล้วก็เป็นสิ่งที่คนต่างชาติเขาชอบ ตอนผมไปทำงานที่ซานดิเอโกครั้งหนึ่ง เคยเจอหนุ่มฝรั่งที่เขา มาสอนหนังสือที่อีสานนี่แหละ แล้วเขาบอกว่านี่เดี๋ยวรอก่อน ผมก็นั่งอยู่ในร้านอาหารก็รอเอ๊ะทำไมมันให้เรารอนี่ทำไม เขาวิ่งกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาหยิบแคนมา เป็นฝรั่งเนี่ยฮะหยิบแคนมาแล้วมาเป่าแคนให้ฟัง ยอดเยี่ยมปลื้มใจมากเขารักของเรามาก ก็ดีใจครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งวัฒนธรรมของเรา มันทั้งละเอียดอ่อน มันทั้งยิ่งใหญ่ นะเป็นสิ่งที่เป็นมรดก เป็นสมบัติที่เราส่งต่อให้ลูกหลานเราได้ เพราะว่าถ้าเผื่อไม่มีคนที่ส่งต่อให้แล้วเนี่ย วัฒนธรรมของเราหรือสมบัติเราเนี่ยก็จะหายไป เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนในห้องนี้เนี่ยจงสำนึกว่าเรามีอะไรที่สำคัญบ้าง มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่บ้าง แล้วอยากให้มันอยู่ต่อไปไหม ขอให้ส่งต่ออะไรที่เป็นประเพณี อะไรเป็นธรรมเนียมที่สำคัญของเรา ขอให้สอนลูกๆหลานๆทุกคนให้เคารพไว้ ในโลกที่เขานิยมวัฒนธรรมทางตะวันตกเหลือเกิน ในโลกที่ตอนนี้อาจจะคิดว่าของบ้านเราล้าหลังหรือว่าน่าเบื่อ อยากจะให้ลูกๆหลานๆชาวไทยมาสนใจสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนไทย การประเพณีรดน้ำดำหัว ประเพณีไหว้ครู การที่เรารักพระพุทธศาสนา การที่เรานอบน้อมกับคุณพ่อคุณแม่ การที่เรา ให้เกียรติผู้คน ทุกคนที่เราพบเจอ นี่คือความอ่อนน้อมของคนไทย ผมภูมิใจนะครับที่ได้มามหาสารคามวันนี้ ดีใจที่ได้เจอเด็กๆหลายคนนะไปที่2โรงเรียน แล้วก็ ดีใจที่เห็น ว่าเราก็มีเยาวชนที่มีประสิทธิภาพ ขอฝากด้วย ขอฝากทุกท่านที่มหาสารคามดูแลเด็กๆด้วย แล้วก็ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเรื่องควายนะครับ ไม่ทราบว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเยอะ แล้วก็แหมเป็น <laughs> เรียกไม่ถูก ทำไม เขาเรียกไง มาจากคุณต้องเป็นเรื่องทะลึ่งแน่ๆ ครับก็ ดีใจครับแล้วก็เป็นวันที่ค่อนข้าง ยาวหน่อยนะครับ <laughs> นายกวันนี้แพ็คมากนะ
ครับผม ครับ
<laughs> วันนี้ยาวหน่อยเหนื่อยหน่อยครับแต่ก็
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับ
คุ้มได้รู้สึกปลื้มมากที่ได้เจอประชาชนนะครับที่โรงเรียนแล้วก็ผมก็ให้เวลากับทุกคน ใครจะมารับใครมารอเพื่อเจอผมก็อยากจะเจอเขาเป็นสิ่งสำคัญ เราให้เกียรติซึ่งกันและกันผมไม่ให้เขามารอเก้อ ครับ ก็ดีใจแล้วก็ อยากจะกราบขอบคุณทุกคนนะฮะจะน้อมรับพรและความปรารถนาดีของทุกคนไว้ในใจไม่มีทางลืม รู้สึกปลื้มปิติอย่างมาก กราบขอบคุณมากครับ